ต้องดูอาการขี้เกียจของเราใช่ไหมอาการขี้เกียจมันเป็นเวทนาทางกายนะมันครอบงำจิตมันมีสัญญามันปรุงจิตสภาวะนั้นเราต้องดูอาการมันไงเริ่มทำความเพียรริเริ่มทำงานทำกิจ ทำหน้าที่ที่ต้องทำแต่ว่าเอ้ยปฏิบัติแล้วทำไมขี้เกียจจังเลยงานก็ไม่อยากทำอะไรก็ไม่อยากรับผิดชอบภาวนาก็ไม่ทำอยากจะอยู่พักๆอยากอยู่สบายโอ้มีสบายดีนอนอะไรเงี้ย ไปทำงานก็เป็นทุกข์อีกไม่อยากจะทำเบื่ออย่างเงี้ยมันขี้เกียจอาการมันแบบหดหู่ท้อแท้ท้อถอย มันไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานเนี่ยก็ก็รู้ตัวเองแล้วก็ริเริ่มลงมือทำเลย สมารัมภะลงมือริเริ่มลงมือทำคือเราเราดำริแล้วลงมือทำเลยเรานึกได้แล้วลงมือทำไอ้ความขี้เกียจมันก็จะแป๊บหนึ่งมันก็จะหายไป เหมือนเหมือนสมมติว่าเรากำลังอยู่ระหว่างปฏิบัติอยู่ใช่ไหมเรากำลังแบบเป็นเป็นพวกว่าเสขะคือผู้ฝึกฝึกษาตนนะนะผู้ฝึกตนอยู่เนี่ยเราขี้เกียจใช่ไหมลงมือทำเลยเราเรารู้ตัวเองแล้วเราลงจงกรมเดินสักพักหนึ่งก็ขี้เกียจโอ้ง่วงนอนโอ้เบื่อยังเดินไปเรื่อยๆเดินไปเดินไปเดี๋ยวขี้เกียจมันก็จะหาย ผู้ปฏิบัตินั้นรู้สึกว่าปฏิบัติแล้วขี้เกียจนะมันมันแสดงว่าไอ้ที่เราปฏิบัติอยู่นะมันเป็นโมหะการหลงติดในสุขติดสุขมันสุขมันเกิดขณะปฏิบัติไหมจิตเราเนี่ยมันติดเสพติดสุขมันก็เลยทำให้เราเนี่ยขี้เกียจเพราะว่าเราไปทำการทำงานรับผิดชอบมันเป็นทุกข์ไงเราไม่อยากทำ